ทุกท่านนวดขมับค่ะ นวดใบหู ตบใบหน้า ตบแขน อีกข้างหนึ่ง ตบท้อง แล้วก็ตบขา อ่า โอเคค่ะ แล้วก็ใช้ตาใจ มองไปยังอาการหึ่มๆ พยายามเก็บรายละเอียด ของทัศนียภาพ ตรงนี้ก็คือการรับสติให้คมชัด หรือรับสายตาใจให้คมชัด ยังคงดูอยู่นะคะ อย่านัวเนียกับเจอรี่นะ ตัดเจอรี่เหมือนกับตัดสายสะดือ สังเกตไปพร้อมกันเลยนะคะว่า ในหัวในใจของคุณเนี่ยเริ่มนิ่ง เงียบแล้วก็ว่างแล้วหรือยัง สภาวะว่างๆอันนี้ สำหรับคนที่ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ไม่ค่อยมีปัญหาชีวิต หรือในขณะที่ทำไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่มันวุ่นวายนะคะ มันไม่ได้ยากเลยที่จะเข้าถึงสภาวะนี้ หลายคนนะคะที่เรียกว่าแค่ตบตบตีตีเนี่ย ข้างในก็รู้สึกว่างละ รู้สึกดีละ ขอให้เป็นคนช่างสังเกต กับสภาวะที่เกิดภายใน